ตรงนี้มีไหมลองเดินลองส่องส่องดิเดินส่องส่อง
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำถุงเดียวพี่
แต่ฝั่งนี้เขารดน้ำทุกวัน
เปิดเลยเปิดเลยอ่าเปิดต่อหน้าเลยนะ นี่ถุงนะครับ ถุงแพ็ค อันนั้นถุงพลาสติก สีแดงนะครับบอล โอเคไม่มีถือนะ โอเค เอาเปิดดู
มาเป็นทางใจเย็น
เป็นเคเหรอโลเดียวเหรอ
โอ้ใจชิบหาย
เป็นเคนะ ไอ้นู้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เข้าหน้ากันแล้ว
สองถุงของอันนี้อะไรเป็นถุงแบ่ง ถุงแบ่งใช่ไหมอ่าโอเคถ่ายรูป
เดี๋ยวผมไม่มีแรง
คนด้วยคุมคนด้วยคุมคนด้วย
เกี่ยวไหม
ชี้หน่อยเฮ้ย
บอลหันหน้ามาบอลหันหน้ามา มึงทำคนเดียวแล้วมึงจะยกมาคนเดียวได้ไง หันหน้ามา
เดียว
ยกได้ไหม
ชี้ชี้ชี้
มึงตุนเสบียงเยอะจังวะ
นั่งกันดิ
รายงานคนแรก
มึงชี้ดิ